ดงแล้วมาเห็นหน้าบอกอะไรเธอก็มอง มองมองเท่งมองเท่งมอง หัวใจอายห้องดังมาโดดีดงและดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลองท้องลองท้องเด้งดีดงแล้วมาเห็นหน้ามองอะไรเธอก็มองเท่งมองเท่งมองเด้งโดดีดงและดีดงดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลองท้องลองท้องเด้งดีดงแล้วมาเห็นหน้ามองอะไรเธอก็มองเท่งมองเท่งมองเด้งโดดีดงเท่งมองเท่งมองเด้งโดดีดงเท่งมองเท่งมองลองท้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 องแล้วมาเห็นหน้ามองแล้วมาเห็นหน้ามองเด้งโดดีดงเท่งมองเท่งมองเด้งโดดีดงเท่งมองเท่งมองลองท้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 องแล้วมาเห็นหน้ามองเด้งโดดีดง I just wanna love you ได้บ่ ได้บ่น้อ
บ่ได้เขาใส่เสื้อสีหยัง
สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินขาดขาวใช่ปะเหลือง
ไม่ไม่ไม่สีน้ำเงินทั้งตัวเลย
อ๋อบ่มีแขกบ่มีหยังบ่
ไม่มีนะ นี่ไงเป็น
อ๋อสีน้ำเงิน
นี่ไง นี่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 รถเขา
เออรถเราลงของ
เขาไปกินข้าวเขาบอกเดี๋ยวเขารอแป๊บนึง คนละคนกันมั้ง เมื่อกี้เขามีลูกค้าอยู่
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now.
เมื่อกี้เขารู้ราคา แล้วแหละ เขาบอก 20,000 กว่าไอ้ 30,000 กว่า
To the moonlight, I see you are real right now.
เพราะว่ามี power สองตัว จะเอา power สองตัวเอา
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.
18 คู่หนึ่งกับ 15คู่หนึ่ง
Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know.
นี่เป็นคู่ล่าง
Want to be with you, call my name, love, ooh.
18 นิ้ว มีไม้ให้สองตัว จ้า
Somebody else, and that is you.
เชื่อมต่อ บลูทูธก็ได้นะ
Ooh, falling with you.
เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้
Not the only one doing me, you already feel it that.
เสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้ ค่ะ
Give me a little more dark in the spotlight.
ไมค์สายก็เสียบได้สี่ตัว
Do I wanna know?
ไมค์ลอยแถมสองตัวนะ คะ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.
อันนี้ ชุด sub ค่ะ เป็นคู่ สวยๆ สีดำเงาเลย
Hey, come on closer now, waiting for you.
มี บลูทูธในตัว
But the night is slowly,
จะเป็นของ
oh yeah. The moon is around us.
เปิดในบ้านนะคะจะเห็น อยู่ใช่ไหม
You look into my eyes, together feel so high.
จะมีรุ่นนี้
To make up with your twilight, my only, my bestie.
สวยๆ
You fell into my love.
เปิดสำหรับในบ้าน นะคะ
Let me if you want tonight.
เสียงดังร้องเพลงปล่อยเสียงในบ้าน
Let me if you want tonight.
สบายสบาย
Let me if you want tonight.
ตัวนี้ก็เป็น 15 นิ้วค่ะ
Let me if you want tonight.
15 นิ้วนะคะ
Let me if you want tonight.
ราคาสบายกระเป๋า
Ooh, I think it's slowing down now.
ตัวนี้ก็สวยค่ะ มาใหม่
More give me a hug,
มีที่ปรับอยู่ข้างบน
more want to talk.
มีบลูทูธ เหมือนกันค่ะ
A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now.
มาใหม่
Yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high.
สวยสวย
To make up with your twilight, my only, my best.
สนใจ แวะเข้ามาดูมาหากัน ได้แล้วก็มีดอก
You fell into my love. Let me if you want tonight.
มีดอก 15 นิ้วค่ะ
Let me if you want tonight.
นี่ของกิฟนี่ของอบอ้อม
Let me if you want tonight.
นี่ก็จะเป็นของกิฟ
Let me if you want tonight, tonight. Let me if you want tonight.
8 นี่ก็18 นิ้ว ดอกเปล่าๆเราก็มีขาย มีโครงหล่อโครงปั๊มมีหมดเลยค่ะ ให้15 นิ้ว แถวนี้15 นิ้วค่ะ ด้านล่างจะเป็น18 นิ้วโครงปั๊มแล้วก็โครงหล่อนะคะ อันนี้จะมีเสียงแหลมด้วยค่ะ แล้วก็มี 15 12 นิ้วข้างบน ข้างล่างก็จะเป็น 18แล้วก็มีเสียงแหลม มี network อันนี้เป็น network อันนี้ก็เป็นปากแต่ค่ะ ตัวใหญ่ เป็นสี่เหลี่ยมกลมก็มี อยากได้แวะเข้ามาดูมาชมกันได้จ้า คนถ่ายนะพูดไม่เก่งนะคะ <laughs> รู้ไม่หมด รู้ไม่หมดต้องมาดูเองนะคะ อันนี้21 นิ้วค่ะ 21 นิ้วโครงหล่อ หนักมากค่ะ 21 นิ้ว แม่เหล็กใหญ่มาก ดอกสวยมากค่ะ 21 นิ้ว ชมกันไปเรื่อยค่ะ ขายจะหมดร้านแล้วจ้า <laughs> เนี่ยเกือบหมดแถบหนึ่งแล้วค่ะ จะหมดเลยเด้อ รีบมาเด้อจ้า เนี่ยหมดแล้วเหลือแต่15เสียงกลาง นี่จะเป็นเสียงกลางนะคะ ตั้งพื้นก็ได้ ตั้งเสาก็ได้ค่ะ เป็นขาตั้งก็ได้ แพง หน้าบ้านก็จะเป็นรองเครื่องเสียงค่ะ จะหมดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย รีบมาเด้อ รถกระหน่ำทางร้านปีใหม่แล้ว อันนี้จะเป็น18 นิ้วค่ะ ชุดใหญ่ชุดใหญ่เลย ออกงานได้ สนใจชุดเล็กก็มีนะคะ